สวัสดีครับวันนี้ทีมงานโฟทีเดินทางมาถึงบ้านสะพานหินนะครับตําบลโป่งนกอำเภอเทศสิทธิ์จังหวัดชัยภูมินะครับมาพบกับกเกษตรกรอีกท่านหนึ่งนะครับที่ใช้พีแพนโฟทีแล้วประสบผลสําเร็จตามสโลกแกนของบริษัทก็คือลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจริงนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่แนะนําตัวกับท่านผู้ชมได้ครับผมชื่อนายโสพลฟาสุขพี่ปลูกมันเป็นอาชีพเลยครับผมพันอะไรมันของมะลัง เจ็ดฟองครับผมเมื่อก่อนเนี้ยพี่ขุดมันมาเนี่ยค่าเฉลี่ยผลผลิตได้ไร่ละกี่ตันครับ5ตันครับเต็มที่แล้วครับสมัยก่อนเนี้ยนะห้าตันใช้ปุ๋ยเยอะไหมเยอะครับเฉลี่ยไร่หนึ่งกี่ลูกครับไร่ละลูกครับเฉลี่ยไร่ละลูกเลยนะครับในพื้นที่30ไร่ของพี่เนี่ยพี่เห็นโฆษณาโฟทีจากโทรศัพท์ก็เลยสั่งซื้อมาใช้ครับผมนะครับมาลอง30ไร่เลยไหมครับลองแค่5าไร่ครับ5ไร่ครับพี่วิธีการใช้พี่ใช้ยังไงครับก็ช้อนเองครับ เอาช้อนเนี่ยนะครับตักผสมตอนน้ํา20ลิตรฉีดเลยนะครับแล้วก่อนปลูกพี่มีการบํารุงท่อนพันธุ์ยังไงบ้างครับเอาตัวนี้เราแช่ครับกับโฟทีครับก็คือเอาโฟทีแช่ครับผสมน้ํมเอาท่อนพันธุ์ตัดแล้วแช่เลยแช่นานไหมครับพี่ประมาณ10นาทีอ๋อประมาณ10นาทีแล้วก็เอาไปปลูกตามปกติครับหลังจากฉีดไปแล้วกี่วันมันถึงดูว่ามันแตกต่างอรแช่นาทีเดียวครับ ที่ผมสังเกตที่เห็นนนะครับฉีดแล้วคอยหลังหันกลับมานี่คนละเรื่องเลยเหรอมันเป็นยังไงฮะอาการใบมันยังไงารมันจะใบมันจะเขียวแล้วก็ใบมันเดออกเงาๆกับสวยแผดดูสมบูรณ์แล้วพอพี่เอาโฟทีมาฉีดแล้วเนี่ยพี่ใช้ปุ๋ยเยอะไหมครับไม่ใช่ครับใช้กับตัวนี้ใช้แค่คู่นี้เองนะครับเห็นทราบว่าแปลงทดลองห้าไร่ของพี่เนี่ยพี่ขุดมันก่อนที่จะครบอายุ ใช่ไหมครับอครับเพราะอะไรพี่ถึงขุดก่อนนะครับพ uh, ี่กลัวมันเน่ากลัวเน่าครับเพราะว่าปีที่ผ่านมานี้ฝนมันเยอะครับกลัวว่าเน่าก็เลยขุดอ๋อตอนนั้นอายุกี่เดือนถึงขุดหกเดือนเนี่ยครับหกเดือนครับแล้วขุดมาได้น้าหนักเท่าไหร่ครับที่ขุดใต้แรกอ่ะได้แค่สิบเจ็ดตัน ได่ทั้งหมดนั้นผลรวมทั้งหมดได้กี่ตันนะแี่ตันครับ84ตันครับหัวใหญ่กว่าเดิมไหมครับเดียวกัเดิมครับแล้วค่าแป้งล่ะครับได้เท่าไรครับ29ค่ะ30ที่ขุดมาทั้งหมดเนี่ยเจอปัญหาเรื่องหัวเน่าไหมไม่มีครับโคนเน่าก็ไม่มีเหรอครับเอาแล้วแปลงอื่นที่เหลืออีก20กว่าไรที่ไม่ฉีดล่ะครับโคมเือเน่าครับโคมจะเปื่อยไปเลยโอ้โหน่าเสียดายเนาะครับ ฝากอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งครับผมอยากให้ชาวไร่ใช้ปุทีถ้าถ้ามันถ้าฉีดแล้วมันมันจะไม่เน่าโคนก็จะไม่เน่าก่อนผมยังไม่ได้ใช้ก็ไม่ดีผมไปฉีดทีแรกภายใน,นหนึ่งนาทีมันผมจะเปลี่ยนหมดเลยเขามาดูมันผมเต็มไม่รู้เขาว่าเอาปุ๋ยอะไรไปฉีดผมบอกว่าพูทีอยากได้แตบผมก็สั่งปุที มาฉีดรายได้เพิ่มขึ้นไหมครับเพิ่มครับมีความสุขเพิ่มขึ้นไหมครับนี่ครับนะครับครอบครัวก็มีความสุขเพิ่มมากขึ้นรายได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ขุดก่อนครบกําหนดด้วยเพื่อหนีหนีปัญหาหัวเน่านะครับยังได้ผลผลิตมากขนาดนี้ถ้าปลูกมันแล้วไม่มีปัญหาอื่นเลยจนครบอายุผมว่าน่าจะได้เกินกว่านี้ไหมครับครับโอเคครับวันนี้ทีมงานโฟร์ทีขออนุญาตลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ